สวัสดีครับทุกคนคริสนะครับ เจอกันอีกแล้วเนาะในครัวของคริสนะครับ วันนี้คริสมาทำ เมนูง่ายๆนะครับ เป็นเมนูสปาเกตตี้ของโปรดของคริสนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับคริสใช้เส้นคาเปลลินี่เบอร์หนึ่งเพราะว่าเส้นเขาเล็กแล้วก็เวลาที่เราผัดซอสเนี่ยมันเคลือบได้ทั่วถึงดีนะครับ เมนูวันนี้เนี่ยคริสมีแรงบันดาลใจมาจาก สองสปาเกตตี้นะครับนั่นก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าบวกกับสปาเกตตี้ garlic and oil นะ ภาษาอิตาเลียนเขาเรียกว่า aglio e olio ประมาณนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัย ลิ้นแข็งมากสำหรับภาษาอิตาเลียนนะครับ ก็ วิธีการทำง่ายมากๆเลย ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรนะครับ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ เอาสิ่งที่มีอยู่ในครัวนะครับ มารวมๆกัน แล้วก็ออกมาได้ อร่อยมากๆเลยนะครับ เหมาะกับช่วงเวลากักตัวในช่วงนี้เนาะที่โควิดระบาดรอบสองนะครับ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยากแล้วก็อย่างที่บอกเนาะเราไม่ต้องออกไปหาซื้ออะไร มาทำไม่ต้องออกไปเสี่ยงกับโควิดนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มลงมือทำกันคริสฝากด้วยนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe หรือว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยเนาะเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับเวลาคริสมีเมนูอะไรใหม่ๆมาแนะนำกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ง่ายๆมากๆเลยเมนูนี้ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วยการเตรียมน้ำสำหรับต้มสปาเกตตี้นะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำไว้ก่อนแล้วค่อยมาเตรียมอย่างอื่นเนาะเพราะว่าเวลาเราต้มสปาเกตตี้เนี่ยเราต้องรอให้น้ำเดือดก่อนแล้วก็ใส่เส้นลงไปหลังจากนั้นค่อยจับเวลานะครับคริสก็จะเตรียมน้ำไว้ก่อนเลย น้ำเปล่านะครับก็เพื่อนๆก็กะเอาปริมาณตามพอเหมาะเนาะแล้วแต่ภาชนะอะไรเงี้ยนะครับ ว่าภาชนะมัน กว้างมันแคบขนาดไหนเนาะ ก็ตามด้วยเกลือนะครับคริสใส่ลงไปประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ เกลือเนี่ยใส่เพื่อปรุงรสนะครับไม่ได้หวังผลอย่างอื่นเพราะฉะนั้นอย่าใส่เยอะมากเดี๋ยวเขาจะเค็มนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันมะกอกนะครับใส่ลงไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราต้มแล้วเนี่ยเอาเส้น ออกมาจากน้ำน้ำต้มเนี่ยมันจะได้เคลือบเส้นของเรานะครับ ในส่วนของน้ำต้มสปาเกตตี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคริสจะไปตั้งไฟไว้แล้วก็เดี๋ยวคริสในส่วนของการต้มเส้นคริสจะไม่ได้ต้มให้ดูเนาะแต่ว่าจะบอกรายละเอียดไว้นะครับพอเราเตรียมน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราก็มาเตรียมส่วนผสมอย่างอื่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นเส้นสปาเกตตี้นะครับคริสใช้คาเปลลินี่เนาะเบอร์หนึ่งนะครับมันเส้นเล็กดีคริสชอบเวลาที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำเคลือบน้ำซอสอะไรเงี้ยมันสามารถเคลือบเส้นได้ดีแล้วก็ดูรู้สึกเข้มข้นนะครับ เส้นสปาเกตตี้เรียบร้อยเนาะแล้วคริสจะมีกุ้งนะครับวันนี้คริสใช้เป็น frozen นะครับแล้วก็มีไข่นะครับหนึ่งฟองคริสจะใช้แต่ไข่แดงแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยแยกเวลาที่เราจะใช้นะครับเพราะว่าถ้าแยกไว้นานเนี่ยไข่แดงมันจะแห้งนะครับ แล้วก็มาถึงส่วนผสมที่เราต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือกระเทียมนะครับวันนี้คือใช้กระเทียมจีนนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นเอาเนื้อนะครับ ไม่ได้เน้นเอากลิ่นสักเท่าไหร่นะครับ ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะครับ กระเทียม พอเราปอกเปลือกเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวคริสจะสไลด์กระเทียมนะครับ วิธีการสไลด์ก็คือคริสจะหั่นตามขวางนะครับ เราก็สไลด์กระเทียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพักไว้ก่อน แล้วก็มาถึงส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือใบโหระพาเนาะ แต่ว่า original ของเขาเนี่ยจะเป็นใบพาสเล่นะครับ แต่ว่าเราอยู่เมืองไทยเนาะ มันก็จะหายากนิดนึง ไม่ค่อยสะดวกที่จะไปใช้ผักพวกนั้น ราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับ คริสก็จะใช้ใบโหระพานี่แหละ พอเราเด็ด ใบโหระพาของเราออกจากต้นเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาซอยเขานะครับนิดนึง โอเคครับ ใบโหระพาเมื่อกี้คริสใช้คำว่าซอย ขอเปลี่ยนเป็นคำว่าสับแล้วกันนะครับ แต่เป็นคำเป็นสับแบบหยาบๆนิดนึงนะครับ โอเคพอได้อย่างนี้ก็พักไว้ โอเค ในส่วนผสมที่เราต้องเตรียมหั่นเตรียมอะไรก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปของเรากันเลย เดี๋ยวเรามาเตรียมปรุงปรุงกุ้งของเรากันก่อนนะครับ ก็เอากระเทียมที่เราสไลด์ไว้เมื่อกี้นะครับ ใส่ไปสัก สี่ห้า ชิ้น เนื่องจากกุ้งของเราไม่เยอะเนาะ แล้วก็โหระพาที่เราสับไว้เมื่อกี้นะครับ ตามด้วยพริกไทย สักนิดหนึ่ง หยิบมือนะครับ แล้วก็เกลือนะครับ หยิบมือเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้แหละ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคริสจะเอากุ้งไปจี่ในกระทะนะครับ เรามาจี่กุ้งกันดีกว่า โอเค ไม่มีอะไรมากครับ ก็ใช้ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวคริสจะใส่น้ำมันมะกอกลงไปสักนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า กุ้งของเรานิดเดียวเนาะ เราจะแค่จี่ให้กุ้งขึ้นสีสักนิดหนึ่งนะครับ พอกุ้งของเราเริ่มเป็นสีส้มๆอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวคริสจะเอาขึ้นพักไว้เลยครับ พอเราเตรียมกุ้งของเราเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ใช้กระทะเดิมเนี่ยนะครับ ถ้ากระทะเขาร้อนมากเนี่ย ก็ให้เพื่อนๆพักให้เขาเย็นลงสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็ค่อย อ่ามาทำในส่วนของกระเทียมกันนะครับ ก็อันนี้คือใช้น้ำมันมะกอกเหมือนเดิมนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆให้เขาแบบค่อยๆแบบ เดือดนิดๆนิดๆอย่างเงี้ยนะครับให้ตัวน้ำมันกับกระเทียมเขาค่อยๆเดือดนิดนึง เพราะว่าคริสต้องการจะ infuse เอากลิ่นของ กระเทียมลงไปในน้ำมันนะครับคริสใส่ใบโหระพาที่เราซอยลงไปนะครับ ไม่ใส่ใส่ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราจะ มีกั๊กเอาไว้ใส่ตอนหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผัดเขาให้หอมเลยครับ ระหว่างนี้ก็ให้เพื่อนๆไปเตรียมต้มเส้นสปาเกตตี้เลยนะครับของคริสหน้าซองมันเขียนว่า al dente สองนาทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาผสมกัน ประกอบร่างกันกับตัวซอสที่เราผัดไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยผัดเข้าไปเล็กๆให้เขาเดือดเล็กๆอย่างเงี้ยไปสักแป๊บหนึ่งให้เขา infuse เอากลิ่นลงไปในน้ำมันเนาะพอเราผัดตัวใบโหระพากับ กระเทียมของเราไปได้สักแป๊บหนึ่งนะครับเริ่มมีกลิ่นหอมออกมานะครับคริสจะใส่ น้ำพริกลงไปนะครับ อันนี้เป็นสูตรของคริสนะครับคริสใช้น้ำพริกนรกนะครับน้ำพริกนรกแม่ประนอมคริสว่าอันนี้มันอร่อยดีอันนี้ไม่ได้ไม่ได้อะไรจากแม่ประนอมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าคริสทำสูตรนี้มาตลอดแล้วมันอร่อยก็เลยอยากเอามาแชร์เพื่อนๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันมีน้ำพริกนรกยี่ห้ออื่นที่มัน อร่อยกว่าจะลองทำดูก็ได้นะครับเพื่อจะถูกปากเพื่อนๆเนาะ โอเคพอคริสใส่น้ำพริกลงไปแล้วเขาก็จะแบบว่า เปลี่ยนสีออกมาน้ำมันก็จะเป็นสีเหลืองมากขึ้นนะครับ ตามสูตร original เขาก็ใช้พริกป่นธรรมดานะครับอันนี้คริสใช้เป็น พริกน้ำพริกเผาเพราะว่าเขาก็มีแบบเกล็ดของพวกกุ้งพวกอะไรเงี้ยนิดนึงเนาะ โอเคตอนนี้ก็สปาเกตตี้ของคริสสองนาทีแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการกับสปาเกตตี้แล้วเดี๋ยวเอามา mix กับตัวซอสของเรากันนะครับซอสได้ที่แล้วเดี๋ยวคริสปิดไฟแล้วเดี๋ยวเอา mix กับสปาเกตตี้กันคือเส้นสปาเกตตี้ที่พร้อมใช้งานของคริสนะ ก็ต้มสองนาทีตามซองเลยนะครับซองบอก al dente สองนาทีคริสก็ต้มสองนาทีนะครับ ตามกรรมวิธีของคริสนะครับเส้นเขาจะยังร้อนอยู่นะครับเพราะคริสเทน้ำออกแล้วเอามาเลยนะครับ ก็ใส่ไข่แดงลงไป วิธีการนี้เป็นเทคนิคของ การทำสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับคริสเอาสองอย่างมาผสมกันเนาะระหว่างสปาเกตตี้กระเทียมน้ำมันเนาะกับสปาเกตตี้คาโบนาร่านะครับ โอเคพอเราคลุกจนไข่แดงเคลือบเส้นหมดอย่างนี้นะครับ มาถึงกุ้งนะครับกุ้งที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับ เอาลงไปเลย ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับเป็นขั้นตอนประกอบร่าง พอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เอาตัวซอสที่เราผัดไว้มาสักครู่นะครับลงไปคลุกอีกเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เอาใบโหระพาของเราที่เราเหลือไว้เมื่อสักครู่นะครับ ลงไปคลุก ถ้าเพื่อนๆชอบ โหระพาเยอะๆก็เต็มที่เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้นะ แต่ถ้าใครชอบแค่กลิ่นๆก็ในน้ำซอสของเราก็พอนะครับ พอเราคลุกกันจนได้ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวคริสจะมีอีกส่วนผสมหนึ่ง นั่นก็คือน้ำพริกมันกุ้งนะครับ แม่ประนอม วันนี้เป็นแบบแม่ประนอมเดย์มากๆ โอเค เรียบร้อยก็เนี่ยใช้ประมาณหนึ่งช้อนกาแฟประมาณนี้นะครับ หนึ่งช้อนกาแฟก็ได้ประมาณแบบสักหนึ่งช้อนชาเนาะ นั่นแหละก็คนคลุกเคล้าเขาให้เข้ากัน พอมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆลองชิมรสก่อนนิดนึง ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวชิมก่อนที่จะไปเสิร์ฟนิดนึง สปาเกตตี้ก็จะรสชาติ อันนี้ก็จะรสชาติแบบสไตล์ฝรั่งฝรั่งนะครับ ก็ จะเป็นรสชาติแบบเค็มๆนำเนาะ เป็นรสชาติของวัตถุดิบเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ที่เราปรุงรสเนี่ยก็มีแค่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็เป็นพวกน้ำพริกที่ เราใส่ลงไป มันก็จะมี กลิ่นของกลิ่นแล้วก็รสชาติของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรมากแค่อย่างที่บอกเอาทุกอย่างมาประกอบร่างกัน โอเคพอได้งี้แล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันดีกว่าครับ มาครับเรามาเสิร์ฟกันดีกว่า ไม่วายเว้นเนาะคริสก็เอา ใบ โหระพาสับของคริสลองไปที่ก้นชามนิดนึงนะครับ เอาใหม่ก็เรียบร้อยนะครับสปาเกตตี้ของคริสเนาะเป็นสปาเกตตี้ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็สปาเกตตี้กระเทียมน้ำมันนะครับ ไม่กล้าออกเสียงจริงๆว่ามันออกเสียงว่าอะไรมันเป็นภาษาอิตาเลียนนะครับ ออกเสียงประมาณว่า Aglio e olio ประมาณนี้นะครับ แปลว่า garlic and oil นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคริสขอตัวไปทานก่อนเนาะ มันกำลังร้อนๆ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วเดี๋ยวมันเส้นมันจะจับกันเป็นก้อนแล้วไม่อร่อยนะครับนี่คริสขอตัวก่อน ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะครับ คริสฝากด้วย ใครยังไม่กด subscribe หรือกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้คริสฝากกดให้ด้วยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ ทุกคน ขอให้มีความสุขกับ เมนูกักตัวนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูถัดไปนะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ